โดยใช้ มือของเราทั้งสองข้าง ข้างขวาเอาให้ตรงกันนะข้างขวาคือข้างที่แพ้เสมอคือข้างที่เราออกเสียงคือข้างที่แพ้เสมอ แล้วก็ บอกน้องไปว่ามันเล่นยังไงบ้าง จากนั้นก็จะฝากให้น้องไปคิดแล้วก็ พอเสร็จตรงนี้เนี่ยพี่ก็จะ โอเค ซ้ายชนะโอเคพอเสร็จตรงนี้เนี่ยพี่ก็จะรวมลมเพลมพัดเนี่ยให้น้องๆนั่งเป็นวงกลมเป็นราศีทีนี้ก็คือพวกเราเนี่ยที่อยู่แต่ละที่อยู่ประจำจุดอ่ะก็คือเรียกพยายามดึงน้องให้มานั่งเป็นแบบกระจายกระจายให้มันห่างๆกันหน่อย คือวงกลมน้องน่ะราศีประมาณ16-15 คนคือแบบช่วยดึงน้องให้แบบไม่ต้องไปเบียดกันมาก พอน้องนั่งเป็นวงกลมแล้วเนี่ย ก็จะแบบ ดึงสมาธิของทุกคนกลับมาด้วยค้อนไกลกระดาษอีกรอบนึงแบบทวน คร่าวๆแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นของเด้งดึงต่อ ประมาณเนี้ย
น้องอย่างเวลาเพลงพวกเนี้ยถ้าหมูสังเกตว่าถ้าหมูเราสอนเพลงเนี่ยเอาในแสนงามน้องทำท่านี้มันเงียบถูกป่ะ เพราะฉะนั้นคือเวลาเรานั่นแหละคือเราช่วยกันร้องแล้วก็บอกเนี่ยน้องทำท่าอย่างนี้นะแสนงามแต่ละคนก็จะพูดตรงนี้ได้แต่เวลาพี่เขาพูดอ่ะก็คือไม่ควรจะขัดไม่ควรจะไป พร้อมกันนะครับแล้วอย่างเวลาร้องเพลงเนี่ยถ้าร้องเพลงธรรมดาเราเห็นมาว่าถ้าร้องเพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ไม่สนุกถูกป่ะหนึ่งคือสำคัญคือใจเราต้องสนุกสองเวลาเรา entertain คนอ่ะ ที่บอกว่าเราเป็นเหมือน cheer up ถูกไหมครับเพราะนั้นอ่ะเราอาจจะมีอ้าวน้องเราแบบอ้าวแบบเพลงแบบมีขึ้นของเพลงมาบ้างอะไรประมาณเนี้ยมันจะทำเหมือนเรียกแรงฮึดอ่ะให้มันสนุกอ่ะอย่างพี่ก็ร้องสวัสดี สวัสดีอะไรนะ ครับสวัสดีครับผมชื่อดีมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาแบบเสียงแบบให้มันดังขึ้นมาตอนแรกๆครับสวัสดีครับเราก็ทำหน้าหาน้องทำหน้าให้มันสนุกอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะแบบรู้สึกเฮ้ยมันน่าเล่นอ่ะแล้วเราครับสวัสดีครับอย่างเนี้ยมันก็ไม่มีใครอยากเล่นถูกป่ะ อยู่สำคัญอยู่หน้าเราอยู่ที่ใจด้วยนะครับ
ลืมบอกว่าต้องจับคู่นะไอเกมแรกต้องจับคู่
ก็มานั่งกันมาอยู่ครับ
หมายถึงตอนพี่ตอนเป็นพรีเซนเตอร์ต้องยืนแบบหันหน้าหากันเป็นคู่คู่
แล้วคือมันเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่แบบยืนตรงๆขึ้นเฉยๆครับสวัสดีครับมันไม่ได้ถูกป่ะขาเราก็ไม่อยู่นิ่งขาเราขยับตลอดแล้วเนี่ยคือเราคือถึงน้องนั่งใช่ป่ะน้องก็ใช้แค่มือใช้อะไรพวกนี้อย่างเดียวแต่ว่าเราอ่ะยืนอยู่เราก็ต้องแบบขาไปด้วยตัวไปด้วยอะไรพวกนี้แล้วก็หน้าไปด้วยนะครับ ความจริงมันสำคัญอ่ะคือหนึ่งใจสองหน้าสามอารมณ์สี่ตัวร่างกายนะครับ โอเคต่อไปกิจกรรมเด้งดึงครับเด้งดึงพี่พึ่งพี่แอน อธิบายน้องหน่อยทำไงครับ ข้างหน้าเลย น้องระวังระวังที่พี่พึ่งเดินระวังนะล้าวนะ พี่แนนไม่มาด้วยเหรอ เขาพูดไม่รู้
ก็ตอนแรกจะต่อจากนันทนาการของพี่ดุ๊กใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวมันนานก่อนแล้วมันเบรกว่ะ
เออ
มันเบรก
เบรกแล้วนานแล้ว
เบรกนานแล้วนานมันจะจบด้วยการที่น้องนั่งเป็น12กลุ่มตามราศีใช่ไหม ก็ตอน ก็จะให้น้องทำโพลิเมอร์ต่อ ก็อยากให้มีพี่เลี้ยงประจำราศีก็แบบเป็นคนคอยดูแลน้อง คอยเทกาวคอยหยดบอแรกให้น้อง ตรงนั้น
ก็เวลาตอนทำอ่ะอุปกรณ์ก็ง่ายๆมีบอแรก syringe บอแรกผสมน้ำนะหนึ่งตัวใส่สีอะไรก็แล้วแต่แล้วมี syringe คอยดูดไปปริมาตรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็บอกน้องตอนที่หยดใส่มือคือเทกาวใส่มือน้อง แล้วก็จากนั้นก็ใส่บอแรกตามแล้วให้น้องขยำบอแรกก็จะทำให้กาวเนี่ยมันประสานต่อกันก็คือโพลิเมอร์มันจะเป็นยึดติดแน่นขึ้นเออมันก็เลยเด้งดึงได้อะไรเงี้ยแล้วในแบบบันทึกอ่ะเขาจะบันทึกได้ว่าปริมาณกาวที่ใช้จำนวนของบอแรกจำนวนบอแรกเราก็ดูตามหน่วยของไอ้เนี่ย syringe อะว่ามันเราดูดเข้าไปให้น้องเท่าไหร่เงี้ยเราก็บอกน้องไปด้วยให้น้องเขาบวกเอง แล้วจากนั้นอ่ะก็คือ อาจจะให้น้องเขาเปรียบเทียบกัน เราก็พูดโน้มน้าวว่าแบบเออคนนี้ลองใส่เยอะสิคนนี้ลองใส่น้อยแล้วลองให้น้องเขามาช่วยกันคิดว่าเอออะไรที่มีผลทำให้มันยืดได้ยาวอะไรมีผลทำให้มันเด้งได้แรงหรือว่าได้สูงอะไรเงี้ยคือน่าจะเป็นการช่วยกันมากกว่า แต่ถ้าเกิดอยากน้องอยากทำอีกก็ดูเพิ่มได้ไม่ได้ว่าอะไรใครอยากทำก็
แต่ใครทำใคร